มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอยางชุมน้อย วันนี้ครับที่บ้านเลขที่ 20 บ้านโนนคูน หมู่ที่ 9 ตำบลโนนคูน อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจจำนวนหนึ่งครัวเรือน โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธี มอบเงินและสิ่งของพระราชทานให้แก่นายสมศักดิ์บุตรศรีอายุ 54 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรรม รายได้ครอบครัว 6,000 บาท โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2567 เวลา 17:30 นาทีได้เกิดเหตุอัคคีภัย ที่บ้านเลขที่ 20 บ้านโนนคูน หมู่ที่ 9 ตำบลโนนคูน อำเภอยางชุมน้อย ของนายสมศักดิ์บุตรศรีทำให้ที่อยู่อาศัยประจำได้รับความเสียหายทั้งหลัง และทรัพย์สินอื่น ๆ ได้รับความเสียหาย มูลค่าความเสียหายประมาณ 260,100 บาท การได้รับเงินและสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้นำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยอย่างยิ่ง ในโอกาสนี้หน่วยงานราชการและภาคเอกชน อาทิสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรจังหวัดศรีสะเกษที่ว่าการอำเภอยางชุมน้อย ส่วนราชการระดับอำเภอ ตลอดจนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ต่างได้ร่วมกันมอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ด้วย ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพ สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน